โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการหาการ์ด Special Trainer นะครับ ที่เอาไว้เอาไว้อัพนักเตะนะครับ ผมจะขึ้นรูปให้ดูนะเป็นแบบนี้นะครับ เอาไว้อัพนักเตะของเรานะครับ ก็คือวิธีการหาเนี่ยมันมีหลากหลายมากเลย แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีที่ผมว่าน่าจะเป็นวิธีหลักๆในการหาแล้วผมรู้สึกว่ามันได้เยอะมากนะครับ เยอะที่สุดนะ ผมว่าน่าจะเยอะที่สุดในการหาของการ์ดนี้ละโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าหาตรงไหนนะครับ โอเค ให้เราไปที่ Event Mode นะครับ อ่ะท่านผู้ชมผมขอพูดก่อนแป๊บหนึ่งเนาะ อันนี้ผมมาแนะนำสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่ที่ไม่รู้นะครับ คือนี้คนรู้เยอะมากแล้วนะครับ คนผู้เล่นเก่าๆนี่รู้หมดนะครับ แต่แนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะ โอเค โอเคครับผม แล้วเรามานี่ฮะ มาตรง Worldwide Club Tour นะครับ แล้วเข้าไปเลยฮะ ตรงนี้นะครับที่หาการ์ด Special Trainer ได้เยอะมากๆเลยนะครับ โอเค ให้เรามากดตรง Event Detail นะแล้วเรามาดูครับว่ามันเยอะขนาดไหนนะฮะ นี่ฮะ เลื่อนลงมาฮะเห็นไหมนะครับ โอ้โหนี่ครับการ์ด Special Trainer เยอะมากเลยนะครับเนี่ย ส่วนมากเลย เป็นส่วนมากด้วยนะครับ โอเค ก็คือนะครับ แต่ผมจะมาสอนวิธีที่มันเป็นวิธีที่ลึกกว่านั้นนะครับ ที่มันจะหาง่ายกว่านั้น แล้วก็ได้ได้เร็วได้เยอะด้วยนะครับ ก็คือให้ท่านผู้ชมกดมาตรงคำว่า Squad Manager นะครับ แล้วให้เราเนี่ยดูนักเตะของเรานะครับ แล้วเราก็กดตรงเอ่อไอ้รูปที่เป็นรูปคนเนี่ยผมจะผมจะขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับ ตรงเป็นรูปตัวคนนี่นะครับคล้ายๆ user นะครับ แล้วก็กดแตะไปฮะสองทีฮะสามกดสามที มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมสังเกตเลขที่ตัวการนักเตะของเราดีๆนะครับ มันจะเป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ให้ท่านผู้ชมพยายามหานักเตะแบบนี้นะครับ มาใส่ให้ครบทีมนะครับ อ่า ท่านผู้ชมแล้วก็ดูเอาง่ายดูอีกจุดหนึ่งครับ ดูตรงเลขมุมขวาล่างครับ ตอนนี้ของผมมันเป็น สี่สิบแปดจุดเก้า นะครับ โอเคครับ ให้ท่านผู้ชมหาการ์ดที่เป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย แล้วตรงตำแหน่งหรือไม่ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยฮะ หามาใส่ฮะ อย่างนี้ผมขาดแค่ตัวสำรองตัวเดียวนะ อย่างผมขาดเนย์มาร์นี่เป็น สองร้อยสี่สิบ นะครับ ไม่ใช่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็ไปหาเนย์มาร์ โอเค ผมก็เอาอืมแป๊บนึงนะท่านผู้ชม เอาเอาเรตติ้งแล้วกัน ผมก็เอาอันซูฟาตินะครับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ เลื่อนมาฮะ มาใส่แทนเนย์มาร์ปั๊บ อ่า ทีนี้เลขตรงข้างล่างผมจะเป็น สี่สิบเก้าจุดเก้า แล้วนะครับ ประมาณนี้ฮะ แล้วมันจะมีวิธีอีกวิธีหนึ่งนะท่านผู้ชมที่ง่ายกว่าเนาะ ถ้านักเตะของเรามีพอนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดู ผมขอย้ายมาตรงนี้ก่อนแล้วกัน เอ๊ะ ท่านผู้ชมสังเกตนักเตะของผมตอนนี้ สี่สิบจุดสาม นะครับ ให้ท่านผู้ชมกดตรงรูปทีมของเราฮะ ซ้ายมือฮะ กดปุ๊บ ให้ท่านผู้ชมไปตรงคำว่า Auto Pick ฮะ กด Auto Pick ครับ ปุ๊บ แล้วท่านผู้ชมกด Continue ฮะ เห็นไหมฮะ มันจะขึ้นเลขที่เราจะไปได้ฮะ คือแบบว่า เห็นไหม ทีม Strength ของเราจะเป็น สี่พันแปดร้อย Squad อันนี้ของเราก็จะเป็น สี่สิบเก้าจุดเก้า ให้เรากด Continue ไปแล้วครับ ปุ๊บ อ่ะ ทีนี้ก็ Complete ละ แล้วก็กลับมาดูทีมเราฮะ ทีนี้ก็จะเป็น สี่สิบเก้าจุดเก้า แล้วฮะ โอเค เห็นไหมฮะ ประมาณนี้ฮะ แล้วถ้าผู้ชมผมจะลองไปเล่นให้ดูแล้วกัน อันนี้เป็นทีมที่เขาจัดมาให้เลยเนาะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดู แล้วผู้ชมก็กดเล่นเลยฮะ แล้วผมพยายามผมผมพยายามให้เล่นอย่างน้อยนะสี่ดาวขึ้น มันจะได้แต้มเยอะ ถ้ายังฝีมือเรายังไม่เยอะขนาดนั้นก็เล่น แล้วแต่ฝีมือเราเลยฮะ แต่ผมแนะนำเนาะพยายามเล่นหกดาวให้ได้เนาะ ชนะไม่ต้องเยอะครับ เอาชนะหนึ่งศูนย์ก็ได้ อะไรงี้ไม่ต้องเยอะครับ แต่ขอให้ชนะให้ได้ครับ มันก็จะได้แต้มเยอะมากนะ โอเค แล้วก็เล่นไปเลยฮะ ผมจะ speed คลิปตรงนี้ที่เล่นให้ดูแล้วกัน แล้วเราไปดูของรางวัลกันที่เราจะได้หลังจากจบแมตช์หนึ่งนะที่เราทำสควอตได้ครบ สี่สิบเก้าจุดเก้า กันนะฮะ โอเคครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ได้ของมาเยอะมากเลยนะครับ แล้วแต้มของเราเนี่ยได้มาประมาณ อ่า เดี๋ยวผมลองหักลบให้ดู ตอนแรกผมมีอยู่ประมาณ พันหกร้อย เพราะผมเล่นตาหนึ่งผมเสมอเนาะ ผมก็เลยไอ้นี่ไปอะไรเขาเรียกอะไร ผมก็เลยเล่นใหม่ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ สองพัน กว่าๆนิดๆนะครับ ก็เยอะอยู่นะ แต่ผมจะแนะนำท่านผู้ชมนะครับ ให้เล่นประมาณนี้นะครับ เล่นไปเรื่อยๆฮะ เนี่ยแต้มมันจะมีบอกให้ท่านผู้ชมมากดตรง Event Detail เนี่ยครับ แล้วเข้ามาเลื่อนดูฮะ ว่าเราเล่นถึงเท่าไหร่เราจะได้เท่าไหร่นะ ผมแนะนำประมาณนี้เล่นให้จัดทีมไม่ครบ สี่สิบเก้าจุดเก้า นะครับ แล้วก็ เล่นให้เล่นประมาณเล่นบอร์ดหกดาว พยายามเล่นบอร์ดหกดาวให้ได้นะครับ ไม่ต้องยิงเยอะครับ เอาให้ชนะพอ หรือประมาณเสมอก็ได้ประมาณ พันหกร้อย แต้ม ชนะก็ได้ประมาณ สองพัน กว่า ก็ถือว่าห่างกันเยอะนะ ก็พยายามให้ชนะแล้วกัน แล้วก็มาดูของนี่ครับเนี่ย เมื่อกี้ผมเล่นครบ อุ้ย โทษโทษโทษท่านผู้ชม เมื่อกี้เล่นครบไป สามพัน แล้วนะครับ ก็ได้ถึงนี่นะฮะ ถึง Special Trainer เนี่ยคูณสองนี่นะครับ ท่านผู้ชมก็เล่นไปฮะ เล่นไปเรื่อยๆให้ครบ สองหมื่นห้าพัน นะครับ เราก็จะได้ เอ้ย ไม่ใช่ดิ สามหมื่น นี่มาเล่นครบ สามหมื่น นะท่านผู้ชม จะได้ จี พี สามหมื่น นะครับ จบตรงนี้ นี่มี Special Trainer ห้า ดาวด้วยนะครับ โอเค แต่ช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่ผมลงคลิปนะครับ เป็นช่วงที่คูณสองพอดี แล้ว แล้วเราจะดูยังไงว่าคูณสองหรือไม่คูณครับ ดูตรงนี้ฮะ ตรง Worldwide Club Tour นะฮะ ถ้ามีข้อความเหลืองๆนี่นะครับ เห็นไหมฮะ ความเหลืองๆตรงข้างล่างนี่คือตอนนี้ Special Trainer คูณอยู่นะครับ ให้รีบไปเล่นเลย เก็บสะสมไว้ครับ โอเค ท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมสงสัยอะไรตรงไหนคอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปตอบ เดี๋ยวผมจะมีคลิปสอนแบบละเอียดกว่านี้อีก อีกคลิปนึง แต่นี่คือสอนแบบธรรมดาก่อนเนาะ นี่ก็ถือว่าละเอียดมากเลยนะครับผม ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนผมขออภัยจริงๆนะผม ผมเพิ่งจะ กลับมาทำไม่นานนะครับ YouTube ก็ขอความ กรุณานะครับ ขอโทษขออภัยด้วยกันถ้าตรงไหน สอนไม่เข้าใจนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ